สวัสดีค่ะ เด็กนักเรียนที่น่ารักและผู้ปกครองทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับครูพี่ออยอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูพี่ออยก็ขอพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์ภาษาอังกฤษในจำนวนนับ1ถึง10 กันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจำนวนนับ1ถึง10 นั้นมีคำศัพท์ภาษาอังกฤษว่าอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูคำแรกกันเลยค่ะ One one หนึ่ง two two สอง three three สาม four four สี่ five five ห้า six six หก seven seven เจ็ด eight eight แปด nine nine เก้า ten ten 10เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษจำนวนนับ1ถึง10 ง่ายนิดเดียว เดี๋ยวเราไปทบทวนกันอีกรอบนึงนะคะ One two three four five six seven eight nine ten เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ อย่าลืมไปฝึกท่องนะคะคำศัพท์ภาษาอังกฤษจำนวนนับ1ถึง10 นะคะ แล้วเจอกันในคลาสออนไลน์ครั้งหน้า ครูจะให้เด็กๆ ฝึกท่องให้ครูฟังทีละหนึ่งคนนะคะ ได้ไหมเอ่ย ยังไงก็อย่าลืมท่องนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านในหน่วยสนุกกับตัวเลขนะคะเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
การบ้านท้ายกิจกรรม ให้เด็กๆ ตามหาตัวเลขบนภาชนะหรืออุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ภายในบ้าน จากนั้นเขียนและบันทึกวิดีโอส่งมาในไลน์กลุ่มนี้นะคะ แล้วมาลุ้นกันว่าใครจะตามหาได้เยอะที่สุด